ช่วงนี้เรามีรายงานพิเศษนะคะ ไปชมของสะสมของอดีตนักกีฬาซอฟท์เทนนิสทีมชาติไทยไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
จากความชื่นชอบเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่การ์ตูนในวัยเด็กทำให้อาร์มสรเชษฐ์อวยพรอดีตนักกีฬาซอฟท์เทนนิสทีมชาติไทยดีกรีมือสามของโลก พอเริ่มโตมีทุน จึงทยอยเก็บสะสมโมเดลเรื่อยมา จนตอนนี้กลายเป็นคลังสะสมมูลค่าหลายล้านบาท ซึ่งของส่วนใหญ่จะเป็นไอ้มดเอ็กซ์ยอดมนุษย์ขบวนการห้าสี และตัวละครในภาพยนตร์ของค่ายมาเวล เรื่องไหนออกฉายไม่เคยพลาดเลยสักครั้งค่ะ แถมยังจำขึ้นใจได้เป็นฉากๆ โดยเฉพาะตัวไอรอนแมนจะรักมากเป็นพิเศษ เรียกว่าคลั่งไคล้ก็ไม่ผิดเลยนะคะ ถึงกับทุ่มทุนตัดชุดเกราะขนาดเท่าตัวเอง สวมใส่ไปในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง Avengers Infinity War ที่สิงคโปร์ ทำเอานักแสดงนำที่เดินบนพรมแดงถึงกับหันมองเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งเป็นคุณพ่อคนใหม่ป้ายแดง ก็ไม่พลาดที่จะตั้งชื่อลูกชายว่าน้องมาเวลตามความตั้งใจ ที่อยากให้ชื่นชอบตามรอยตัวเองสำหรับราคาหุ่นยนต์เหล่านี้มีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลายแสนบาทนะคะ ซึ่งหลายคนบอกว่าแพงเกินไปหรือเปล่า แต่สำหรับสรเชษฐ์มองว่านี่คือความสุขทางใจ ใช้เงินซื้อความชอบในอดีต มีเสน่ห์อยู่ที่การตามหารุ่นพิเศษ แถมราคาก็ยังไม่ค่อยตกด้วยค่ะ เป็นสินทรัพย์ทำกำไรได้ในอนาคต
ว่ามันแล้วแต่คนจะมองครับอาจจะมองเป็นของเล่นแต่ถ้าของเล่นในในมุมของผมมันต้องเล่นแล้วก็เขาเรียกไงอ่ะอันนี้มันมีคุณค่าทางใจมากกว่านั้นแล้วก็ราคาก็ไม่ได้ถูกนะครับคือที่จะเอามาเล่นได้ผมมองว่ามันเป็น มันเป็น taste อย่างหนึ่งมันเป็นแบบ decoration มากกว่าเป็นเหมือนกันของตกแต่งบ้านหรือว่าอะไรที่ทำให้ มันเป็นรสนิยมที่บอกรสนิยมเราได้อะครับแล้วก็ ของพวกนี้ครับไม่ค่อยราคาตกเท่าไหร่คือซื้อมาคุณซื้อรถยนต์มาอย่างเงี้ยครับคุณซื้ออะไรก็แล้วแต่มาออกจากปุ๊บมาราคาก็ร่วงแล้วแต่เนี้ยคือ บางทีเราซื้อมาตอนนี้เราเก็บไว้แพงๆ อีกหน่อยเราสามารถขายทำกำไรได้ครับแล้วก็ส่วนมากนะครับของที่ผมเก็บเนี่ยมีเงินก็สมมุติเรามีเงินอยู่ในมือเนี่ยเราอยากได้ตัวเนี้ยซึ่งมันราคาเท่านี้เรารู้แต่ก็เราก็ยังหาซื้อไม่ได้ครับเพราะนั้นบางทีเสน่ห์ของมันก็คืออยู่ที่การตามหาตามหาแบบ ของมากกว่าครับ
จากการซื้อบ่อยเป็นนักสะสมตัวยงทำให้รู้แหล่งขายที่ต่างประเทศขั้นตอนประมูลการส่งของกลับไทย จนตอนนี้พัฒนามาเป็นนักธุรกิจนำเข้าสินค้า แต่ไม่ได้หวังกำไรมากมายนะคะ เพียงแค่อยากให้ผู้คนได้สะสมของรักก็พอแล้ว นอกจากนี้ก็ยังเป็นผู้ผลิตโมเดลงานปั้นหน้าเหมือนแบบ Limited Edition มีชิ้นเดียวในโลกก็ทำได้ค่ะ
อืมเอ่อสนับสนุนทุกคนนะครับอย่างบางคนก็ความชื่นชอบบางคนก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างบางคนก็สะสมรองเท้าสะสมเสื้อผ้าสะสมของเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับน้ำหอมหรืออะไรก็อยากให้อยากให้แบบหาตัวเองก่อนว่าถามตัวเองว่าตัวเองชอบอันนั้นจริงๆใช่ไหมแล้วก็ดูว่ากำลังทรัพย์เราเท่าไหร่นะครับก็อย่าไปซื้อจนเกินไปที่แบบว่าทำให้เราเดือดร้อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมค่อยๆหามันก็จะสนุกกว่าครับแล้วก็ถ้า เพื่อนๆสนใจในในเรื่องของ Marvel หรือว่าเรื่องของสะสมจากภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยครับจากต่างประเทศสินค้าจากต่างประเทศก็ก็สามารถสอบถามได้ครับคือไม่ไม่ซื้อไม่เป็นไรเราสามารถให้คำแนะนำได้ว่าเอ่อด้วย budget ที่คุณมีความชอบที่คุณมีเนี่ยมันสามารถเก็บรายไหนได้บ้างอย่างเงี้ยครับเพราะมันมีก็มีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นหลักแสนเลยครับไม่จำเป็นว่า จะต้องมาเก็บแพงๆแบบผมเลยอย่างเงี้ยคือบางทีตัวแบบเล็กๆสำหรับให้ลูกเล่นก็มีครับที่เป็นลายเส้นจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเก็บแบบของสะสมพรีเมียมขึ้นมาหน่อยเอาไว้แต่งบ้านก็โอเคก็อีกราคาหนึ่งก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสอบถามสั่งซื้อหรือว่าจะให้ช่วยตามหารุ่นที่ต้องการติดต่อได้โดยตรงเลยค่ะทาง Facebook อาร์มสรเชษฐ์ inbox พูดคุยได้ตลอดเวลานะคะ เจ้าตัวบอกยินดีให้คำแนะนำกับสาวกนักสะสมที่ชื่นชอบแบบเต็มใจค่ะ สกลการบุตรถ่ายภาพโสภิตคุยเวียง รายงาน